จาก pimmycard.com นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีคลิปเรื่องเกี่ยวกับการดาวน์โหลดฉากพื้นหลังมาใช้ในการ์ดแต่งงานนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของบทความที่เกี่ยวกับ พิมพ์การ์ดแต่งงานด้วยตัวเองนะครับ พิมพ์การ์ดแต่งงานด้วยตัวเอง แล้วก็เราจะแยกคลิปนี้มาโดยเฉพาะสำหรับเรื่องของการใช้งานเว็บไซต์ที่ชื่อว่า freepik.com นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์รวมแหล่งดาวน์โหลดนะครับ ของไฟล์พวกเวกเตอร์นะครับ เข้ามาก่อน นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ที่เราจะไปดาวน์โหลดพื้นหลังนะครับ ไฮไลท์ของเขาคือว่า ฟรีเวกเตอร์นะครับ จะเป็นไฟล์เวกเตอร์ที่เราจะโหลดมา แต่เวลาเอามาใช้จริงที่ทำ artwork บน Photoshop เนี่ย ผมจะแปลงไฟล์อีกครั้งหนึ่งให้เป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์สำหรับไฟล์ JPEG นี้ให้บ่าวสาวได้ดาวน์โหลดกันไว้ด้วยนะครับ เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ลอง search คำว่า wedding นะครับ wedding โอเค มีเยอะนะครับ แล้วก็บางตัวก็เป็นรูปแบบของการ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดขนาด 5x7 นิ้วนะครับ พวกนี้โดยประเมินด้วยสายตานี่จะเป็น 5x7 นิ้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ควรจะสังเกตก็คือว่าการ์ดตัวอย่างไฟล์ภาพไฟล์เวกเตอร์พวกนี้เนี่ย ถ้าตัวไหนมีรูปมงกุฎที่มุมซ้ายบนอย่างนี้เนี่ย แปลว่าเป็นตัวที่เราไม่สามารถโหลดแบบฟรีได้นะครับ จะต้องสมัครเป็น Member ถึงจะดาวน์โหลดไฟล์ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่จำกัดประเภท แต่เรามาในรูปแบบของผู้ใช้งานแบบฟรี ก็สามารถเลือกไฟล์พวกนี้ได้นะครับ เลือกไฟล์พวกนี้ได้ เราจะใช้ตัวนี้แล้วกันเป็นตัวอย่างนะครับ เข้ากับสไตล์ที่ได้รับความนิยม ปัจจุบันคือสไตล์มินิมอลนะครับ ตัวนี้คลิกไปดูนะครับ คลิกไปดู สามารถดาวน์โหลดได้ โดยคลิกปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะครับ รายละเอียดของไฟล์ดาวน์โหลดคือเป็นไฟล์ EPS format EPS เป็นไฟล์ที่เปิดได้ในโปรแกรม Illustrator นะครับ จะเป็นไฟล์เวกเตอร์ประเภทหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ดาวน์โหลด ถ้าเป็น Member ก็เป็น Premium นะครับ ถ้าฟรีดาวน์โหลดเราจะต้อง นี่นะฮะ attribution require ก็คือ เราดาวน์โหลด artwork ของใครเนี่ย เราควรจะให้เครดิต ผู้ออกแบบนะครับ และนี่คือการให้เครดิตนะครับ เราสามารถที่จะ copy แล้วใช่ไหมฮะ เรา copy เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาตัวนี้เนี่ย ข้อความที่เรา copy เนี่ยไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ของเรานะครับ ข้ามไปโพสต์ในเว็บไซต์ของเรา เพื่อที่จะเป็นการให้เครดิต กับ ผู้ออกแบบนะครับ เหมือนกับว่า ลูกค้าเข้ามาที่เว็บผม เห็นไฟล์รูปที่ผมเอามาจาก Freepik ผมก็รักษามารยาทในการ ใช้คอนเทนต์ของเขาโดยการส่ง ลิงก์นะครับ ส่งลิงก์ ไปให้ ส่งลิงก์ลงไปนะครับ เกิด คนที่เข้ามาในเว็บผมเนี่ย ก็สามารถที่จะมี backlink เข้าไปที่ตัวของ Freepik ด้วย แล้วก็ตัวของผู้ออกแบบด้วยนะครับ กรณีนี้เนี่ยเขาก็ happy ที่เราสร้าง backlink ให้เขานะครับ แล้วก็เป็นการเรียกว่าไม่เสียมารยาทสำหรับคอนเทนต์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น professional content นะ ก็คือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำออกมาอย่างดีอะไรเงี้ย มันก็จำเป็นที่จะต้อง ให้เครดิตคนที่ ลงแรงลงเวลาทำไปด้วยนะครับ นี่คือไฟล์เราเมื่อครู่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ เครดิตก็ใช้เป็น text อย่างนี้ปุ๊บ เมื่อกี้ผม copy ไว้ละคราวนี้ผม โอเค อัปเดต หน้าตาบนเว็บไซต์ของผมก็จะออกมาในรูปแบบนี้ เดี๋ยวจะโทษทีเมื่อกี้ลงน่าจะผิดจุด น่าจะไปลงในส่วนของ text edit เมื่อกี้ไปลงใน visual edit เสียเวลานิดนึงขออภัยด้วย อันนี้ก็จะมีเครดิตเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอารูปนะครับรูปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เอารูปเมื่อสักครู่เนี่ยมาลงในเว็บของเราแล้วเราก็มีตัวแจ้งเครดิตไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เรียบร้อย ย้อนกลับไปที่ Freepik นะครับ Copy เรียบร้อยละ คราวนี้เราก็ ดาวน์โหลดนะครับแต่ก่อนดาวน์โหลดผมอยากได้รูปตัวนี้นะครับผมจะ capture รูปตัวนี้ โอ้ได้ป่ะเนี่ย ได้นะได้นะ เพราะว่าผมใช้โปรแกรม Capture 2 อันพร้อมๆกันตอนนี้อย่างแรกคือผม Capture ภาพนิ่ง รูปตรงนี้จะเอาไปใช้ในเว็บไซต์นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมกำลัง Capture อยู่ก็คือ Screen เป็น เรียกว่าอะไร Record Screen กำลังทำคลิปอยู่ คลิปหน้าจอเนี่ยเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อกี้เรา capture มาแล้วก็ รูปอยู่ไหน ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ Capture โอเค เอาไว้บน Desktop Format PNG โอเค JPEG ก็ได้ JPEG 2000 ก็ดี JPEG 2000 จะเพิ่มเรื่องของ การบีบอัดมานะครับ เหมาะที่จะเอาไว้ลงคอนเทนต์บนเว็บ เพราะว่าจะทำให้ไฟล์รูปเวลาที่ลงคอนเทนต์เนี่ยไม่หนักเกินไป โอเคมาละ ตอนนี้อยู่บนเดสก์ท็อปละ ที่ผมจะทำก็คือเอารูปตัวนี้เนี่ย มาไว้คู่กับตัวเครดิตตรงนี้นะครับ เมื่อเวลาคนเห็นว่า เรามีรูปลักษณะนี้ แล้วเขาเห็นว่าโอเคเรา เอามาจาก Freepik เขาก็สามารถที่จะย้อนกลับไปหาต้นฉบับได้นะครับ คู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งโอเค รูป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 ปุ๊บ อัปโหลดรูปเมื่อครู่นะครับ อยู่ไหนนะ อยู่บนเดสก์ท็อป น่าจะแปลว่า ตัว WordPress ตัวนี้ Astra ตัวนี้ไม่ support JPEG 2000 นะครับ งั้นย้อนกลับไปใหม่ เนี่ยครับ เวลาเราทำเราก็มีเรื่องของ trial error อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แทนที่เราจะไป capture มาใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดตัว Photoshop แล้วก็เปิดตัว format JPEG 2000 แล้วก็เซฟกลับมาเป็น ไฟล์ JPEG ปกติดีกว่านะครับ จะได้ถือโอกาสเปิด โปรแกรม Photoshop รอไว้เลยนะครับ สักครู่นะครับ โอเค โอเค Format JPEG 2000 เดี๋ยวเราจะ save as เป็น Format JPEG ธรรมดา นะครับ บน Desktop นี่แหละ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดไว้ก่อน ส่วนตัวโปรแกรม Photoshop เรายังไม่ปิดนะ เพราะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เนี่ยตัวนี้ หวังว่าเมื่อเราเปลี่ยนนามสกุลของไฟล์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ เรียกขึ้นมา โอเค ไฟล์ JPEG ใช้งานได้ อย่าลืมนะใส่ alternate text ด้วย นะ เพราะว่ามันจะมีผลเรื่องของ SEO โอเค ขยับนิดนึงไว้อยู่ด้านบนของเครดิตนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยอัปเดตนะครับ ย้อนกลับไปตรงนี้เมื่อครู่ ไม่แน่ใจว่าได้ดาวน์โหลดไปหรือยัง เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับ ว่ามีหรือยัง ดาวน์โหลดหรือยัง น่าจะยังนะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นชื่อไฟล์อะไรตรงนี้เลย งั้นต้องดาวน์โหลดใหม่ ฟรีดาวน์โหลด อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะระหว่างที่เราดาวน์โหลดอยู่เนี่ย เราก็ไปยุ่งเรื่องของ ให้เครดิตผู้ออกแบบนะครับ ก็เลยข้ามช็อตของการดาวน์โหลดไป โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดาวน์โหลด นะครับ ย้อนกลับไปดูนะว่า มาอยู่บนเดสก์ท็อปหรือยัง คิดว่ามาแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ มันยังไม่ขึ้นมาถึงจุดนี้ โอเค อยู่ตรงนี้นี่เอง Elegant Engagement Template โอเค ปึ๊บ เปิดไฟล์ AI ตอนที่เปิดไฟล์ AI ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ Adobe จะแจ้งเตือน สิ่งที่เขาแจ้งเตือนก็คือว่า ไฟล์ที่เปิดเนี่ย จะประกอบ ด้วย ตัวอักษร ฟอนต์ชนิดพิเศษนะครับที่ไม่มีในเครื่องของผมนะครับ ผมอาจจะใช้วิธี ปิดไปแล้วก็ไม่สนใจปล่อยให้ ตัวอักษรที่ไม่มีในเครื่องผมเนี่ยแสดงผลเป็นฟอนต์แบบอื่นไป ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้วิธีหาฟอนต์ก็ได้ถ้าใช้วิธีหาฟอนต์เนี่ย เราก็ต้องไปหาว่า ไอตัว Comorantin Font Medium เนี่ย เรามีหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่มีเราก็ต้องไปหาดาวน์โหลดเอานะครับ แต่กรณีนี้เนี่ยเนื่องจาก ข้อความข้างในเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจะไม่ ใส่ใจนะครับในเรื่องฟอนต์ภาษาอังกฤษชุดนี้ close ไป โอเคครับ นี่คือไฟล์ นี่คือไฟล์ AI นะครับ AI เป็นอย่างนี้แหละ เห็นเป็นรูปเนี่ย มันประกอบด้วยเส้น ประกอบด้วยจุด ประกอบด้วยการแรงเงาอะไรต่างๆ เพราะมันประกอบด้วยรายละเอียดเล็กๆอย่างนี้นี่แหละนะครับ มันถึงเก็บรักษาความละเอียดได้ แม้ว่าจะถูกขยาย ใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ ปึ๊บ โอเค คราวนี้มาตรงนี้ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ AI เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คอมต้องโอเคระดับหนึ่ง ผมจะลบข้อความพวกนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่ได้ใช้ นะครับ การ์ดแต่งงานแบบไทยของคนไทยก็จะมี สไตล์ต่างกัน อาจจะไม่เหมือนกับการ์ดแต่งงานภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยนี่คืออะไร โอเค โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีไฟล์ พื้นหลังเปล่าๆแล้ว นะครับ ไฟล์พื้นหลังเปล่าๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้บน Photoshop นะครับ ปรับอีกนิดนึงก็คือว่าเราจะ ไปทำเอกสารเปล่าขนาดตามที่เราต้องการนะครับ อย่างกรณีนี้เราจะ ทำการ์ดขนาด 5x7 ก่อนนะครับ 5x7 นิ้ว 5x7 นิ้ว แนวตั้งนะครับ ถ้าเราต้องการการ์ดแนวนอนก็อาจจะต้องหาต้นฉบับเป็นแนวนอนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมโหลดมาเป็นแนวตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้แนวตั้งไป Command C ปึ๊บ Command V Copy มาแล้วก็แปะเข้ามานะครับ แล้วก็ทีนี้ ความสูงให้ได้ 7 นิ้ว 7 โอเค แล้วเราก็เลื่อนมาอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ไฟล์ขนาด 5x7 นิ้วแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถนำไปใช้บน Photoshop ได้ง่าย แล้วก็มีไฟล์ขนาดที่เบาเนี่ย เราจะเปลี่ยนไฟล์ชุดนี้เนี่ยเป็นไฟล์รูปภาพ ขนาด 5x7 นิ้วนะครับ ขนาด 5x7 นิ้ว รูปตัวนี้เราใช้วิธีการ Export นะครับ Export เป็นไฟล์ประเภท JPEG นะครับ เอาแบบ คุณภาพสูง นะครับ ถ้าเราต้องการให้ความละเอียดเราอยู่ที่ 300 พิกเซล ต่อนิ้วนะครับ นั่นเป็นความละเอียดมาตรฐานในการพิมพ์งานภาพถ่ายนะครับ ถ้ากว้าง 5 นิ้ว ค่าตัวนี้ควรจะอยู่ที่ 1,500 นะครับ จะเป็น 1,500 คูณ 2,100 โอเค เซฟ โอเค ขนาดของไฟล์ก็อยู่ที่ 218 KB ถือว่าเบาดีมากๆ เซฟนะครับ เซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก่อน ตั้งชื่อให้นะครับ พื้นหลัง สี น้ำตาล ปก หน้า 5 7 โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราออกจาก Illustrator แล้วก็ออกไปดูนะครับ โอเค ไฟล์อยู่ตรงนี้ละ ไฟล์อย่างนี้ถือว่าเป็นไฟล์ที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ คือขนาดได้ความละเอียดได้แล้วก็มีที่ว่าง สำหรับใส่ชื่อบ่าวสาวนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น The Wedding นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อย่อบ่าวสาว ตรงนี้เป็น วันที่ หรืออาจจะใส่สถานที่เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นขอจบคลิปเรื่องของการดึงเอาไฟล์จาก Freepik มาใช้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งเรารวบรวมมาตั้งแต่ต้นนะครับ รวบรวมมาตั้งแต่เราไปหาไฟล์เหล่านี้ได้ที่ไหนนะครับ และก็การเป็น ฟรี member เนี่ยควรจะให้เครดิต กับผู้ ออกแบบยังไงนะครับ 3 ก็คือ เรานำมา ไฟล์ตัวนี้นำมา เปิดใน AI เพื่อที่จะเซฟเป็นไฟล์รูปภาพที่จะนำไปใช้งานได้ ง่ายขึ้น นะครับ คือไฟล์ก็จะเบาขึ้นจำได้ไหมครับ ตอนผมเปิด AI เมื่อกี้จะมีสัญญาณแบบให้รอเป็นนาฬิกาทรายเนาะหมุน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 อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะมันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็น JPEG เนี่ยไฟล์มันเล็กลงเยอะมาก นะครับ เราสามารถที่จะทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ โอเคครับ 3 จุดสำคัญน่าจะเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดี